เพื่อนๆเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ คือช่วงเวลา 20 ปีก่อน และเวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือ วันนี้ แน่นอนค่ะ ว่าเรื่องชีวิตของเราก็เช่นกัน ที่สามารถใช้วิธีตามคำพูดตอนต้นเรื่องนี้ได้ หากเราสามารถย้อนกลับไปได้สัก 20 ปี หรือสักแค่ 5 ปีก่อน ในวันนั้นเราได้เริ่มต้นลงทุนอะไรสักอย่างกับตัวเอง เช่น ลงทุนในการศึกษาภาษาต่างๆที่ต้องการ ลงทุนในทักษะใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งการลงทุนการดูแลสุขภาพ เพื่อนๆคิดว่าเมื่อเวลาผ่านมาจนถึงปัจจุบัน การลงทุนกับตัวเองที่เราได้เริ่มในวันนั้น มันจะส่งผลถึงเราในปัจจุบันมากแค่ไหน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ เราลองมาฟังกันดูใน DUCKtrepreneur episode นี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ DUCKtrepreneur วันนี้เราจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่อง ลงทุนกับตัวเองอย่างไรให้ได้กำไร 100% ก่อนจะเข้าเนื้อหา DUCKtrepreneur อยากชวนเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของเราด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดเนื้อหาใหม่ๆของช่องเรา และที่สำคัญการกดติดตามเป็นการช่วยเพิ่มพลังใจให้เราได้อย่างมาก สำหรับใครที่กดติดตามแล้วไปฟังเนื้อหาของตอนนี้กันได้เลยค่ะ ในชีวิตของเรานั้น เรามักจะได้ยินคำพูดแบบนี้เสมอว่า เราควรเก็บออมให้ดี และนำเงินที่ได้ไปลงทุนในทรัพย์สิน เพื่อให้ทรัพย์สินนั้นงอกเงยต่อไป กลุ่มนี้เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่เรามักได้ยินมาตลอดเลยใช่ไหมคะ แต่จะมีการลงทุนประเภทหนึ่งที่เรามักไม่ค่อยได้ยินกันเท่าไหร่ แต่เราว่ามันเป็นแนวคิดที่ดีและมีประโยชน์มากเลยค่ะ อีกทั้งการลงทุนประเภทนี้มักใช้เงินไม่ค่อยมาก แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการแลกมันมา การลงทุนที่ว่าก็คือการลงทุนในตัวเองค่ะ เพื่อนๆอาจฟังแล้วก็คิดตามว่า เอ๊ะ แบบนี้เรียกว่าการลงทุนหรอ ทำไมมันยังไม่เห็นมีมูลค่าเลย มันจะต้องเป็นการลงทุนที่ได้กำไรสิ ถึงจะซื้อจะขายให้มีมูลค่าได้ แล้วการลงทุนในตัวเองมันดียังไง แล้วที่บอกว่าได้กำไร 100% มันจริงหรอ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าเราขายฝัน มันเกินจริงชัดๆ เราจะมาเล่าให้ฟังว่าการลงทุนในตัวเองอาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่ แต่หากเพื่อนๆได้ลองฟังต่อไปเราเชื่อว่าเพื่อนๆคงมองภาพออกว่ามันมีประโยชน์อย่างไรได้อย่างแน่นอนค่ะ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่าคุณคือสินทรัพย์ที่ดีที่สุดที่คุณมีไหมคะ ทั้งตัวเราเวลาของเราเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ดังนั้นการลงทุนในตัวเองจึงเป็นสิ่งสำคัญ การลงทุนในตัวเองหมายถึงการใช้เวลาและทรัพยากรที่เรามีไปกับการพัฒนาในด้านต่างๆ เพื่อให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม โดยเราจะขอยกตัวอย่างประเภทการลงทุนในตัวเองเป็น 5 ข้อดังนี้ค่ะ การลงทุนแบบที่ 1 ลงทุนในสุขภาพร่างกาย ในส่วนของการลงทุนในสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ หากเราไม่ดูแลมันเลย ปล่อยให้ร่างกายได้รับแต่ของไม่มีประโยชน์ และไม่มีเวลากับการออกกำลังกาย ในอนาคตผลของการกระทำมันก็จะส่งผลถึงเรา ร่างกายเราอาจจะอ่อนแอ เจ็บป่วยบ่อย จนทำให้เราพลาดโอกาสต่างๆ ที่อาจจะได้รับในอนาคตก็เป็นได้ค่ะ ดังนั้นการลงทุนในสุขภาพร่างกายสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ เราควรออกแบบการออกกำลังกายของเราในแต่ละสัปดาห์ ไม่ให้หนักมากเกินไป และไม่ให้ทิ้งช่วงห่างนานเกินไป เพื่อให้เรามีความฟิตอยู่เสมอ และที่สำคัญ การกินอาหารที่เราบริโภคทุกวันก็นับว่าเป็นการลงทุนค่ะ ถ้าเราทานแต่สิ่งดีๆมีประโยชน์ ร่างกายของเราก็จะได้รับแต่ของมีประโยชน์ และอย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ เชื่อว่าในอนาคตเพื่อนๆก็จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนทางสุขภาพอย่างเห็นได้ชัดเจนค่ะ การลงทุนแบบที่ 2 ลงทุนสภาพจิตใจ ในยุคปัจจุบันเรื่องความเครียดมีได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือแม้กระทั่งข่าวสารบ้านเมือง สำหรับการลงทุนในส่วนของสุขภาพจิตใจ คงไม่ได้หมายถึงการให้เพื่อนๆไปบวช แต่เป็นการคอยตรวจสอบสุขภาพจิตใจของเรา ว่าปัจจุบันเราเป็นยังไง ตรงนี้ยังไม่ต้องไปถึงขั้นไปหาจิตแพทย์นะคะ แต่สิ่งที่เราจะแนะนำก็คือการทำสมาธิค่ะ เพื่อนๆอาจเริ่มต้นลองทำสมาธิวันละ 5 นาทีก่อน เพื่อเป็นการลองทำให้เป็นกิจวัตร ขอแค่ทำง่ายๆ ไม่นาน ลองเลือกสักทำเลที่เราคิดว่าเรามีเวลาให้กับการทำสมาธิ จากนั้นก็เริ่มต้นดูได้เลยค่ะ การทำสมาธิจะช่วยให้เราสงบขึ้น ทั้งความคิดเรื่องกังวลต่างๆ ตรงนี้ขอย้ำว่าต้องฝึกฝนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราทำครั้งแรกแล้วจะทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นเลย ต้องขอให้เพื่อนๆลองทำติดต่อกันดูค่ะ ในช่วงสัปดาห์แรกๆ อาจจะครั้งละ 5 นาที หลังจากนั้นเมื่อเริ่มคุมการหายใจเข้าออกหรือทำสมาธิได้แล้ว ระยะเวลาก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามเหมาะสมค่ะ เมื่อเราทำไปสักระยะ เราจะเริ่มรู้สึกทันทีว่าที่ทำมามันก็มีประโยชน์นะ หลังจากนั้นเราเชื่อค่ะว่าเพื่อนๆจะต้องติดใจกับการลงทุนด้านนี้แน่นอน การลงทุนแบบที่ 3 การพัฒนาทักษะและความรู้ของตัวเอง เพื่อนๆน่าจะเคยปั่นจักรยานมาก่อนใช่ไหมคะ มีใครจำวันแรกๆของการหัดได้ไหม ว่ามันยากและน่ากลัวแค่ไหน บางคนอาจลองปั่นกับจักรยาน3ล้อก่อน แต่บางคนก็ลองปั่นแบบ2ล้อเลยก็มี ทักษะปั่นจักรยานที่เราลองหัดทำตั้งแต่เด็ก ตอนนี้มันอาจพัฒนามาเป็นการขับมอเตอร์ไซค์หรือการขับรถยนต์ในปัจจุบันก็ได้ค่ะ เพราะเกิดจากการที่เราลองลงทุนพัฒนาทักษะพวกนั้นตั้งแต่ตอนเด็ก ดังนั้นด้านความรู้ก็เช่นกัน หากในวันนี้เราเริ่มอ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ที่มีประโยชน์ เราเชื่อว่าในอนาคตก็อาจจะได้ใช้ความรู้นี้ไปต่อยอดกับเรื่องอื่นๆก็เป็นได้ และนี่จึงเป็นการลงทุนในตัวเองที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งที่เราอยากแนะนำค่ะ การลงทุนแบบที่ 4 การลงทุนด้านความสัมพันธ์ เคยเป็นไหมคะ เวลาไปงานต่างๆ ที่พบปะผู้คน เรามักจะประหม่า ไม่กล้าสบตาหรือทักทายแนะนำตัวเองให้คนอื่นรู้จัก อาจเป็นเพราะเราอาย หรือว่าเรายังไม่รู้ถึงผลประโยชน์ของการทำอะไรแบบนั้น ตอนที่เราทักทายแนะนำตัว เราจะเรียกว่ามันเป็นการลงทุนด้านความสัมพันธ์ ซึ่งอธิบายง่ายๆ ก็คือการสร้าง connection กับคนอื่นๆ เราก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าเมื่อไหร่จะมีผลประโยชน์จากคนเหล่านี้ แต่เราแนะนำนะคะ หากคุณมีโอกาสได้แนะนำตัวกับคนแปลกหน้าหรือคนที่อาวุโสกว่า เราอยากให้คุณพร้อมที่จะแนะนำตัว และขอนามบัตรหรือเบอร์เพื่อเก็บไว้ หลังจากนั้นในอนาคต เรามั่นใจค่ะว่า หากไม่ใช่คุณที่ต้องเป็นคนขอความช่วยเหลือ เขาคนนั้นก็อาจจะมาขอความช่วยเหลือคุณก็เป็นได้ โดยการช่วยเหลือเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองหรือของ หรือการลงแรง แต่เป็นเรื่องความรู้ที่เรามีค่ะ ถึงตรงนั้นคุณก็สามารถขายความสามารถของคุณไปได้เลย และเราเชื่อว่าวันหนึ่งผลของการลงทุนเหล่านี้จะกลับมาหาคุณอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ การลงทุนแบบที่ 5 ลงทุนในเรื่องของเวลา ในส่วนนี้การลงทุนในเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะมันจำกัด และเราไม่สามารถหามันเพิ่มมาได้อีก ดังนั้นหากอะไรที่มาแย่งชิงเวลาของเราไปและไม่ได้ประโยชน์กับมัน เราก็ควรที่จะเลี่ยงไว้ และนำเวลาที่มีไปลงทุนในด้านต่างๆ ตามที่เรายกตัวอย่างมาก่อนหน้าได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องของการลงทุนกับตัวเองอย่างไร ให้ได้กำไร 100% คำว่า 100% ในที่นี้ เราเชื่อว่าหากเพื่อนๆได้ลองทำ ยังไงผลลัพธ์ที่ได้กลับมา มันน่าจะให้เรากลับมามากกว่า 100% เสียอีกค่ะ อย่างที่เราได้บอกไปข้างต้นกับคำพูดที่ว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้ คือช่วงเวลา 20 ปีก่อน และเวลาที่ดีที่สุดที่รองลงมาก็คือ วันนี้ โดย DUCKtrepreneur อยากชวนเพื่อนๆ ลองไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันเริ่มตั้งแต่วันนี้ ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตมากน้อยแค่ไหน แต่เราเชื่อและมั่นใจค่ะ ว่าหากเพื่อนๆได้ลองลงทุนกับตัวเอง ในชีวิตของเพื่อนๆ ก็จะได้พบแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ หากเพื่อนๆคนไหนที่ลองแล้ว สามารถคอมเมนต์มาเพื่อแชร์ความรู้กันได้นะคะ โดย DUCKtrepreneur จะเข้าไปตอบทุกท่าน เพื่อเป็นการแชร์ประสบการณ์ร่วมกันในช่องของเราค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนอยากติดตามและสนับสนุนช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปใหม่ๆออกมา สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาที่เราจะมามอบให้เพื่อนๆ ก็สามารถกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ